ครับผมตอนนี้เราก็มา มาเที่ยววัด บ้านทรายเมืองอิงนะครับผม วิหารก็จะปลูกใหม่แล้วนะฮะคิดว่าน่าจะมีแต่พระประธานนะที่ยังจะเก่าแก่อยู่นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูในวิหารนะว่าจะเก่าแก่ยังไงนะครับ
เมื่อเรามาที่เมืองอิงที่เราขาดไม่ได้ก็คือมาไหว้พระขอพรก่อนนะครับผมอันนี้คือพระเจ้าในวิหารเองนะครับผมเดี๋ยวจากนี้เราจะไปไหว้พระเจ้าแสนตองหรือว่าพระพระเจ้าติ๊บของเมืองอิงนั่นเองนะครับ
ครับผม อ่าฮะ ใช่พุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ใช่
แห่งเมืองอิงนะฮะ
เดี๋ยวมาดูพระพุทธรูปในวิหารก่อนนะครับผมว่าจะสวยงามขนาดไหนครับตามมาเลยครับ
ครับผม
อ่ามืดนิดนึง
ว้าว อันนี้เขาเรียกว่าพระพุทธรูปพระเจ้าหลวงนะพระเจ้าตนหลวง
พระเจ้าหลวงหรือพระหรือว่าพระประธานในพระวิหารนั่นเองนะครับ
ใช่ครับผมใหญ่มากนะฮะ
ขอพรก่อนครับ
โอ้ตรงนี้นะพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณเยอะมากเลยนะครับผม
นี่นะครับผม เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เห็น อ่าว หลวงพี่ที่พาเรามานะครับผมบอกว่าพระพุทธรูปเหล่านี้มีอายุตั้งแต่ สองพัน ปี
ถึงห้าร้อยปี
แล้วก็ อ่าใช่พันปีแล้วก็ห้าร้อยปีอย่างต่ำนะครับผม
อ่าดูที่ฐานสิว่ามีการจารึกอะไรไว้ไหมฮะด้านหลังน่าจะมีนะ มีไหมฮะมันจะมีชื่อเจ้าภาพส่วนใหญ่นะมันจะมีชื่อเจ้าภาพแล้วก็ศักราชที่ทำอ่ะ
อ่า ศักราชจะไม่
ไม่เห็นนะรูปรูปอื่นน่าจะมีอยู่
ไม่เห็นแล้วล่ะ
องค์อื่นนะลองดูองค์อื่นดูนะ
มี
เห็น พี่เนนบอกว่าเมื่อกี้สมัยก่อนนะครับผมจะเต็มแท่นนี้ไปหมดเลยนะฮะ แต่ด้วยความที่มันวางไว้อย่างนี้เนาะบางคนเนี่ยมาเห็นนะก็เอา เอาไปนะเห็นว่ามันเก่าเป็นของเก่านะก็เอาไปหนึ่งองค์สององค์อะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ามันก็เลยทำให้เหลือแค่นี้นะครับผมไอคนที่เอาไปก็ พี่เนนบอกว่าตอนนี้นะฮะน่าไม่รู้ว่าจะยังอยู่เย็นเป็นสุขอยู่หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเอาของวัดไปนะฮะ นี่มันน่าจะมีการเขียนบันทึกอะไรไว้อยู่นะฮะเห็นไหมฮะ นะเขียนเป็นอักษรภาษาเขินเนาะ
อ๋อแปดร้อยสี่ตัวเออนี่ก็ประมาณห้าร้อยกว่าปีนะครับผม
โอ้แปดร้อยสี่ตัว
ครับแปดร้อยสี่
จุลศักราชแปดร้อยสี่ตัวเหรอ
ใช่จุลศักราชแปดร้อยสี่ตอนนี้พันสามร้อย
ว้าว
แปดสิบสองก็เกือบประมาณหกหกร้อยปีนะครับผมหมายถึงว่าห้าร้อยกว่าปี
อ่าเอามา ห้าร้อยเอามาใกล้ๆกล้องหน่อยฮะ วันนี้ครับผม
ดูครับผมตัวหนังสือก็แบบเก่าแก่จริงๆนะครับผม
ใช่ หันหันพระมาหน่อยครับ อืม โอ้เก่าแก่ห้าห้าร้อยปีนะครับผมองค์นี้นะฮะ
นี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเราอันหนึ่งนะครับผม แรกๆที่เราจำได้เรามาแค่มากราบไหว้พระเจ้าแสนตองอย่างเดียวแต่ว่าเรามารอบนี้แล้วก็ยังได้มาเจอพระสิงห์สองนะครับผมนี่คือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และก็ขึ้นชื่อทั้งไทยและก็เชียงตุงด้วยนะครับผมคือพระพุทธรูป พระสิงห์นะครับผมพระสิงห์ก็จะมีพระสิงห์หนึ่งพระสิงห์สองแล้วก็พระสิงห์สามแต่ว่าพระสิงห์องค์นี้เป็นพระสิงห์สองนะครับผมเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีความเก่าแก่จริงๆเราจะสังเกตได้ตามที่เนื้อทองนะครับผมเนื้อทองเหลืองนี่นะครับผมทองเหลืองนี้มันจะแบบว่าถ้าไม่เก่าแก่จริงๆมันจะไม่ขาดหรือว่ามันจะไม่เสียได้นะครับผมดูครับผม พระพระอาจารย์ที่พาเรามาเที่ยวนะครับผมบอกว่าพระพุทธรูปองค์นี้ ได้เมื่อเมื่อรอพระพุทธรูปแสนตองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำตองที่เหลือนั้นมารอเป็นพระพุทธรูปพระสิงห์สององค์นี้นะครับผมดังนั้นเลยเป็นพระพุทธรูปที่สร้างมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่า สร้างขึ้นตอนไหนนะครับผมเพราะว่าไม่มีการจารึกไว้นั่นเองนะครับผม
ครับผม นะถือว่าสวย
ครับ
อ่าสวยงามนะแบบโบราณนะครับผม
ครับ แล้วก็เนื้อทองก็แบบว่าสวยมากนะครับผมเก่าแก่มากเลยนะครับผม
ครับผม
ขนาดอ่าผมเขาไม่ใช่คนที่รู้เนื้อทองจริงๆยังรู้สึกได้ว่าเนื้อทองมันเนี่ย มีค่ามากนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่รู้เนื้อทองจริงๆจะ
ครับผม
อ่ารู้สึกได้เลยว่ามันมีค่ามหาศาลนะครับผมมีค่าทั้งจิตใจแล้วก็อ่ามีค่าทั้งอ่าสิ่งของด้วยนะครับผม
ครับผม อ่าครับผมสามสามนะเดินมาอยู่ๆก็มา
มาสะดุดตาเลยครับผม
อ่ามาจุดชะงัดอยู่ตรงนี้นะครับผม
ผมว่าต้นนี้อ่ามันสวยจังเลยนะ
อันนี้มันคือต้นอะไรฮะ มันคือต้นอะไรครับผม
ผมดูไปดูมาก็เห็นเหมือนที่ไทยเขาโฆษณานะครับผม
อ่าฮะ
บอกว่าเป็นยาชนิดหนึ่ง
อ่าฮะ
ที่ทำให้คนเราเนี่ยอยู่ๆก็ยิ้มได้ทั้งวันนั่นเองนะครับผม
อ๋อเป็นยาผ่อนคลายนะ
อ่ายาผ่อนคลายนะครับผมดูครับผมดูดูใบก็อ่าพี่พี่
อ่าฮะ
เอฟ ซี ก็คงจะรู้ว่า
อ่าฮะ
อ่ามันเป็นอะไรนะ
ครับผมหลายต้นเลยนะเนี่ย
แล้วก็ใช่ใช่
โอ้ดู
แล้วก็นี่เป็นชนิดที่อยู่กี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เอ่อเจ็ดเจ็ดเจ็ดใบสองสี่หกเจ็ด
เจ็ดใบหรือแปดใบ เก้าแปด
เจ็ดนะครับผม
อ่าฮะอ่าฮะ
อันที่ใบแก่ๆก็อาจจะมีถึงแปดสองสี่หก แปดอันที่ใบแก่ก็เริ่มมีแปดแล้ว แต่ว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
อันที่กำลังแตกยอดออกมาก็มีเจ็ดนะครับผม
โอ
ถือว่าที่เป็นที่นิยมของสังคมอยู่พอสมควรนะครับผม
้ ใช่ใช่แต่ว่าที่นี่เขาปลูกแบบธรรมชาติเนาะ
ครับผมเขาอาจจะไม่รู้ก็เป็นได้
นะฮะ ใช่เขาอาจจะปลูกประดับบ้านหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว ครับผม เดี๋ยวเราไปทำต้มไก่ลองเอาไปใส่ดูว่ามันจะอร่อยไหมหรือรสชาติจะเป็นยังไงนะครับผม
อ่าฮะ อ่าครับผมโอ้น้องเนนประหลาด <laughs> โอเค
โอเคครับผม
ครับผมตอนนี้นะฮะเราก็กำลังจะไปอาบน้ำนะครับผมอาบน้ำที่แม่น้ำอิงนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับผม อ่าอันนี้คือบรรยากาศโดยรอบครับผมอันนี้จะเป็นโซนผู้หญิงอาบนะฮะ อ่านี่จะเป็นโซนผู้หญิงอาบนะครับผมก็จะอาบน้ำแบบธรรมชาติอย่างนี้เลยนะฮะ อ่าสำหรับเราผู้ชายก็จะไปอาบข้างบนนะครับผมนะตามมาครับผม นะ นะครับผม ที่นี่นะฮะจะอาบทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งคนเลยนะครับผม
คืออาบน้ำเดียวกันนะครับผม
ใช่ใช่ครับผม
แล้วก็คนที่อยู่ข้างล่างก็คืออาบน้ำมอไซค์ไปด้วยนั่นเองนะฮะ
ใช่
นี่คือบรรยากาศอาบน้ำกันแบบสบายๆนะครับผม
อ่าอาบน้ำมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวเราจะไปอาบที่ไหนเนี่ย ข้างบนนู่นนะ
ก็ที่ไหนลึกก็อาบตรงนั้นเนี่ย เอาใส่ถอดถอดโชว์เลย
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับผมยังไม่ถึงที่นะฮะ ตามมาครับผม โอ้น้ำใสอยู่พอสมควรนะฮะ
โชว์โชว์กามโชว์กาม
ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ในแม่น้ำอิงนะครับผมเราทำอะไรอยู่ครับสาม
หลังจากที่เราเที่ยวมาทั้งวันแล้วนะครับผมจากนั้นก็เรามาอาบน้ำกันในท่ามกลางสาย
ครับผม อ่าฮะ น้ำอิง
ลำธารนะครับผมน้ำอิงนะครับผมพร้อมกับ
อ่าฮะ ใช่ครับผม
เพื่อนๆนะครับผม
ใช่ นะเพื่อนๆเขาก็อาบน้ำนะฮะ
คือกลุ่มผู้ชายนะครับผมกลุ่มผู้ชายเอ่อต่างหากแล้วก็ผู้หญิงต่างหากเขาจะแยกโซนอาบน้ำกันอยู่แล้วนะครับผม
ผู้ชายจะอาบข้างบนเนาะ อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่เกี่ยวกันครับผม
ครับผมถ้าเป็นผู้หญิงก็จะอาบลงไปอีกเนาะ
ครับผม
อ่าฮะ น้ำเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับผมเหมือนน้ำก็เย็นแล้วก็ใส ใสใสนิดนึงนะครับผมแต่ว่าใสไม่มากเพราะว่าเอ่อสามารถมองทางข้างบนแล้วก็เห็นทรายแล้วก็หินข้างล่างได้นะครับผม
ใช่ครับผม ครับผมเพราะว่า
บรรยากาศก็เหมือนที่เราเห็นนะครับผมด้านหลังก็เขาจะอาบน้ำแล้วก็ล้างมอไซค์ไปด้วยนะฮะ
ครับผม เปิด นะเปิดเพลงไปด้วยนะครับผม
ใช่ใช่
นะฮะ ก็ถือว่าบรรยากาศสุดยอดเลยครับผม
บรรยากาศดีมากครับผม
นะฮะ
พร้อมกับท่ามกลางที่อาอาบน้ำในกลางลำธารอย่างนี้ไม่สามารถหาได้ใน
ใช่ครับผม
อ่าใน ในบ้านเราแล้วกันครับผม
<laughs>
เอ่อเพราะว่า
ถ้าเราถ้าเราไปอาบอย่างนี้ที่เชียงตุงนี่ มันจะแปลกนะ
อ่าใช่ใช่เพราะว่า
แต่ว่าที่นี่เนี่ยถ้ามาที่นี่เขาอาบน้ำลำธารเป็นเรื่องปกตินะครับผม
ปกติครับผมเพราะว่าอาบน้ำลำธารนี่ทั้งอ่าคนเฒ่าคนแก่เด็กเล็กผู้ใหญ่ผู้ชายอะไรต่างๆอาบน้ำลำธารด้วยกันทั้งหมดครับผม
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับผม
นี่คือประเพณีอีกอย่างหนึ่งที่แปลก อ่าหมายถึงว่าไม่ใช่แปลกหรอกครับหมายหมายถึงว่าชีวิตวิถีดั้งเดิมยังคงมีอยู่แค่นั้นเองครับผมเพราะว่าบ้านเราเอ่อที่
ครับผมครับผม
อ่าทั้งทั้งไทยแล้วก็ทั้งเชียงตุงก็เหมือนกันนะครับผมแต่ก่อนก็อาบน้ำกลางลำธารอยู่เหมือนกันแต่ปัจจุบันนี้มีน้ำประปาน้ำบ่ออะไรต่างๆมันสะดวกขึ้นก็อ่า จะไม่มาอาบน้ำกันที่ลำธารแค่นั้นเองครับผม
ครับผม อ๋อโอเคอาบน้ำก่อนเนาะ
อ่าลุยน้ำก่อนครับผม
อ่าดูน้ำเป็นไหมเนี่ย <laughs> อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบแล้วครับผม นี่โอ้ด้านหลังเป็นภูเขาสูงนะสุดยอดเลยนะครับผม นะ
น้ำจะไม่ค่อยลึก
โชว์ซิกแพคหน่อยครับซิกแพคหน่อย
<laughs>
ซิกแพคไม่มีอ่ะ
กลัวกลัวจะเป็นวันแพ็ก
โชว์ไม่ได้อ่ะ
<laughs>
นะฮะ อ่าหนุ่มๆก็อาบน้ำข้างล่างนะครับผม
ตรงตรงตรงนู้นก็จะลึกนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
อ่าไปตรงลึกๆหน่อยไปตรงลึกๆหน่อย นะสาวๆก็จะอาบตรงนี้นะครับผม ด้านล่างนี้นะฮะ อ่าตรงไหนตรงไหน
คิดว่าบรรยากาศที่ว่าลึกก็ได้ประมาณแค่นี้แหละครับผม
เนาะ อ่า
ไม่ ลึกนะฮะ
โอ้อาบข้างบนสองคนนู่นก็มีนะครับผม
ก็ไม่เป็นไรครับเมื่อไม่ลึกเราก็อาบแค่นี้แหละครับผม
ครับผมจะเอากล้องเราอาบน้ำด้วยไหม ว้าว สุดยอดมากเลยครับผม นะ happy มากเลยนะฮะ
ครับผม บรรยากาศอาบน้ำนะครับผม มีทุกกลุ่มนะ มีทั้ง มีสีเหลืองๆด้วยนะฮะ คือพี่เนนนั่นเองนะครับผมพี่เนนเขาก็มาอาบน้ำกันตรงนี้ พี่เนน
โอ้พี่น้อยอาบน้ำนะครับผม
อ่า
เออหาปูหาปลาด้วยนะ
ใส่ๆทำอะไรอ่ะจับปลาเหรอ
อาบน้ำครับผม
จับปูจับปลา
จับปูจับปลา
<laughs> พระปีงมซังค่ะ งมอีซัง <laughs>
เอออาบน้ำกับฮัปปี้น้อยนะครับผม
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมาก
อ๋อ
คิดถึงบรรยากาศตอนเด็ก
หมอหมอหมอลุยน้ำกันอยู่นี่ ฮะ หมอหมอลุยน้ำหมอ จะหมอลุยน้ำ <laughs> พี่เนนเขินนะครับผม หนาวเลยครับผม อ๋อ มีขี่ มีมีล่องแพด้วยนะครับผม อ่า มีคนล่องแพลงมาแล้วครับผม โอ้หนาวเลย มีคนล่องแพลงมา โอ้ น้องเนน <laughs> ขึ้นแพแล้วก็แพจมเลย เพราะมันหนักเกิน นี่ที่ห้องมือตีไหนนี่ ฮะโหจมอ่ะจมอ่ะ <laughs> จมยาจมยามันนักป้นตีนะอันจมยา เดี๋ยวเราขึ้นดู ชัก โอ้ โอ้จมอ่ะ <laughs> บรรยากาศโอ้โอ้มันหยุดแล้วครับผมน้ำไม่ค่อยเยอะ ครับผม น้ำเย็นเกินนะดู
ยอดนะ ขึ้นเรือด้วย
เอามามาขึ้นเรือด้วยกัน
โอ้
มาจม
โอ้
โอ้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  นี่นะครับ เมื่อ ร่องแพลงไปแล้ว เราก็ต้องดึงมาขึ้นมาคืนเพราะว่าเราจะนั่งลงไปอีก โอ้มันหนัก <laughs> กำลังดึง ดึงสวนน้ำอยู่ ดึงแพทนน้ำ โอเค นี่คือบรรยากาศ พอดีว่าแพเขาเจ้าของแพกำลังยืนรออยู่
รออยู่
แต่ไอเราก็มาเหยียบนิ่งอยู่ตัวนี้นะ
เอาละ
โอเคเราจะปล่อยแพไปแล้วครับผม
ปล่อยปล่อย
โอเคปล่อยแล้ว แต่ว่ามันไม่ไป
เอาไม่ไปเหรอ
น้ำน่าจะน้อยเกิน โอเคไปแล้ว ไหลไปแล้วครับผม โอ้ย <laughs> บรรยากาศโอ้น้ำที่นี่ลึกครับผม โอ้น่าจะมาเล่นที่นี่ตั้งนานแล้ว ที่นู้นไม่มีน้ำเลย โอเคครับผม นี่ครับบรรยากาศอาบน้ำ ของกลุ่มกลุ่มผู้ชาย แล้วก็ล้างมอไซค์ไปด้วย
ครับผมตอนนี้เราก็อาบเสร็จแล้วนะฮะเป็นยังไงบ้างครับผม
บรรยากาศดีมากครับผม
สนุกสนานมากเลยนะ
สนุกสนาน
ครับผม
แล้วก็บรรยากาศแบบนี้รู้สึกว่า
โอเค อ่ะฮะ
เออไม่เคยอาบเลยนะครับผม
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่าที่บ้านไม่มีลำธารใหญ่อย่างนี้นะครับผม
ใหญ่ขนาดนี้เนาะ ครับผมโอเคเดี๋ยวบรรยากาศตอนกลางคืนจะเป็นยังไงเนาะ ติดตามด้วยครับผม
ที่เฮ็ดหน่อยอะ
เชียงรายฉันไป ฉันเพชรช่วยละฉันพอพอ
ว่าจะมีนักเรียนจอมพาเลย อันคนสอนมันซ้ำ มีส่วนสอนหลาย
อาจารย์ที่สอน
กล้าสอนนี่
ครับผมตอนนี้ก็เป็นอาหารเย็นนะครับผมนะฮะพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะฮะ นี่มีสามพ่อเฒ่าเจ้าบ้านนะครับผม
อืม
ใจหลวงนะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นใจหลวง นี่
เราจะมาทาน
หอมฟองนะฮะแล้วก็
หอมทิพย์
หอม หอมทิพย์นะครับผมเรียกชื่อนินินอะไรมัน
นิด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 
งงไปหมดเลยนะครับผม อันนี้กับข้าวมื้อเย็นนะครับผมโอ้เต็มโต๊ะเลยนะฮะ อ่าฮะ
เออใช่
ข้าวเหนียวนะครับผมนะตอนเย็นนี้เป็นข้าวเหนียว
เที่ยดีนะ
เอ่อเพราะว่าคนที่นี่ส่วนใหญ่โดยปกตินะก็จะทานข้าวเหนียวกันนะครับผม นะ โอเคครับผมทานข้าวด้วยกันนะฮะ
มามามากินข้าวจอมกันมา